กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เน่จะเล่นสนามเด็กเล่นที่โรงเรียนนะคะ นี่นะคะ ไม่ค่อยได้เล่นนะ ที่นี่
ไม่ที่นั่งรออยู่
โอเค เน่เขาไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ นานๆ นานมากแล้วที่แม่เคยถ่ายคลิปอ่ะ เขาก็ไม่ค่อยได้เล่นกับเพื่อนเขา
ได้เล่น
ใช่ไหมคะ
เย้
เล่าให้เพื่อนฟังหน่อย เป็นยังไงบ้าง
สนุก
โอ้โห
Yellow
เอ้ย
Hello
เอ้ยทำไมมันกระโดด
Hello
ยาวสูงขนาดนี้
Hello Hello
นี่
Hello
เช็ดกล้องแล้วนะ เมื่อกี้มันมัวมากนะคะ อาจจะสาธิตอะไรต่อคะ
ปีน
ปีนปีนทำไมอะ
เล่นปีนไป
จะเล่นปีนป่ายยังไงคะ เป็นลิงเลยเหรอคะตอนนี้ อุ้ย นี่นะคะ เป็นลิงเลย โหนลาว โหนลิง จะได้ตัวสูงๆ แต่ว่ามันอยู่ใต้ต้นไม้นะ ก็ยุงเยอะนิดนึง แต่ว่าก็ปล่อยให้เขาเล่นนิดนึงก่อน ปล่อยให้เขาเล่นมีอิสระ ในร่างกายหน่อย แม่เปลี่ยนเป็นเลนส์วายแล้วนะคะ จะได้เห็นแบบเยอะๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศโรงเรียน เพื่อนเขาก็ไม่ได้มาเล่นนะคะ สนุกไหมลูก เล่นยังไงอะเดินให้มาดู
อันนี้เรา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 เอาข้ามตก
อ่ะเดิน อ่ะ ห้ามตกเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ห้ามตกเลยเหรอคะ เอ ทีนี้ห้ามตกเลยเหรอ เด้ อ่ะเดินมา เรียกสแตมมาดิ หนู เรียกสแตมมาเล่นด้วยกัน เอาเรียกสแตมมาเล่นด้วยสิคะ
เล่นไหม
<laughs> จะแตมไปแล้วเหรอ
เล่นไปเล่นไม่ได้ลูกไม่ได้
เอ้ย ไปเล่นต่อ ไปวิ่งไปแล้ว อันนี้เล่นยังไงคะ เหรออ่ะโยกเองสิ โยกเองสิคะ โยกเองดูสิ โยกเยกเอ้ย
ไอรีเล่นไหม
ไอรินจะกลับบ้าน
ไม่อยากเล่น
แล้วหนูจะขึ้นได้เหรอคะ
นี่ไง
เว้ย โยกเลยค่ะ
โอเคโอเค
โยกแยกเลยเหรอคะ สนามเด็กเล่นที่โรงเรียนนะคะ
ว่าตาขึ้นอันนี้
เอาขึ้น เฮ้ย เฮ้ย
อืออือ
ปีนขึ้นไปเลยเหรอ
ไง
หยิบถึงไหมคะ หยิบถึงไหมคะ ว้าว ตัวสูงจังเลยเอ้ย สูงกว่ามาม้าเลยอ่ะ พี่เน่ สูงกว่ามาม้าเลย ว้าว happy เลยเหรอ
ลงไปเลยเย่เย่เย่
เด็ก ได้เล่นก็มีความสุขนะ ได้
ลื่น
ลื่นแล้วพี่เล่ ระวังลูก
มันลื่นได้
เหรอ ไหนคะลูก เล่นคนเดียว เล่นคนเดียว ใส่ดีๆลูกกดไว้เออ กดไว้ค่ะ ชอบชอบโหนนะนี่ ฮึบเฮ้ย ทำไมกระโดดถึงแล้ววะ แปลว่าเธอต้องตัวสูงแล้วแน่เลยเธอสูงเท่าไหร่นะคะ ร้อยสิบ บอกทุกคนสิต้องทำยังไงคะบอกเทคนิคหน่อยค่ะ
เทคนิคใช่ไหม
เออ
ต้องกระโดด
ทำยังไงคะ ฮึบเอ้ยไม่ถึง ฮึบเอ้ยข้างเดียวข้างเดียวข้างเดียวปันโท ปันโทฮึบเฮ้ย ไม่เก่งจังเลยทำไมเก่งจังเลย โหลิงโหนลิงโหน โหนลาวใครโหนลาวคะ ใครเป็นลาว นี่ ว้าวตัวสูงจะได้ยืดยืดตัวหน่อยนะคะ เขาจะได้ตัวสูงสูง
รู้ว่าปีอันนี้ได้ด้วย
จริงเหรออ่ะปีนดิ ต้องปล่อยให้เขาทำนะคะ ดูเอา
ตายจังเลย
ระวังเอาออกกำลังกายเจ้าหน่อย โน่นน้ำทรายลูก
อันไป
จริงเหรอ
เออหนึ่ง
แล้วพี่เน่ลงยังไงคะลงอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ลงรถตู้เบอร์อะไร น้ำทรายขึ้นรถตู้เบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่ง
จริงเหรอ แล้วพี่เน่
ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้นรถแม่
ขึ้นรถแม่สุดที่รัก
ฮัลโหลเกล
น้องให้เกลยัง ให้อ๋อน้ำซุปเหรอ นี่เลย ปอเช่
เย้
เล่นคนเดียวนะไม่มีเพื่อน
ทำไมว่าไม่
อ่ะมา
ไม่เป็นไร
อะไรคะ เล่น
ไม่เป็นไร
อ่ะ ดูแล้วมันแข็งแรงหรือเปล่าลิง เฮ้ย มันเป็นยังไงมันแข็งแรงหรือเปล่า เอา อยากทำก็ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยให้เขาทำตามอิสระเขาเฮ้ยไม่ขาเธอยาวเฮ้ย ขายาวเลยเหรอ
อะไรดูขาตั้งหน่อย
เอ้ยยืดขาแบบนี้เลยเหรอ ยืดขาแบบนี้เลยเหรอ
ออกกำลังกายขาหน่อย
ออกกำลังกายขาเลยเหรอ
ออกกำลังกายแขน
อ่ามาปีนตรงนี้ดูสิอ่ะปีนมาสิ
อาม่าค่ะ อันนี้ก็คือออกกำลังกายแขน
โอ้ <laughs> หัวมามาดิ
อันนี้ออกกำลังกายแขนนะคะ
อ่ะลองดู
ทุกคนอันนี้มันออกกำลังกายแขน
ทำยังไงคะ ทำยังไงคะลูก
ในการปีนขึ้น
ปีนขึ้นแล้วยังไงต่อคะ
ที่ขาโค
นี่เหรอคะว้าย โหนยาวขนาดนี้เลยเหรอโหนสูงขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย มาเร็ว
ดูนะ
เออ โอ้โห มาเอามือมันจับสีฟ้าหรอก ได้ไหม ว้าวเก่งมากเอาเปลี่ยนมือเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกแล้ว เอาปล่อยมือทางโน้น <laughs> ต้องโหนลาวมาเลย ฝึกไปฝึกไปเดี๋ยวก็ทำได้ใช่ไหม
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายเสร็จแล้วจะยังไงต่อไปได้ยังคะ
ออกไปลาวแล้วออกกำลังกายขาได้
อุ้ย เราวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไปแล้ว เพื่อนเรียกนะ เพื่อนอยู่บนรถตู้นะตะโกนเรียกเน่ ใครเรียกหนูลูก ใครเรียก
เอาโป้เหรอ
บอกใครเรียกลูก
โอ้ย
เหรอ บอกโปรดสิ โปรด โปรดอยู่บนรถนะคะ
หมายเลขเก้าสิบเก้า
พี่เน่ พี่โปรดเรียก พี่โปรดเรียก เอา เอ้ย ค่ะ ตัวสูงจังเลยค่ะ ไปแล้ว
นะขายไหม
หนูลองปีนอันนี้ยัง
ไหน
นี่หนูยังไม่ได้ปีนอันนี้เลย
อันนี้เหรอ ดีแบบนี้
โปรดปาน
เฮ้ยเราเล่นกันเล่นกัน
เฮ้ย เฮ้ยมันจะบาดตูดไหม มา เฮ้ย อ่ะมาเดินข้างบนมา เฮ้ยพี่นี่เก่งมาก
อาม่าค่ะอันนี้ตรงตัว
ตรงตัวเลยเหรอ
เราจะสอบออกไว้
ทรงได้เลยเหรอ
อันนี้ อันนี้
โหขายาวมาก อ่ะลูก เออ
มาแล้ว
โปรดปานไปได้ยัง โปรดปานไปไหนวันนี้ โปรดปานไป เค เอฟ ซี หรือเปล่าไปถามสิ
เดี๋ยวก็ไม่รู้
ไปถามโปรดปานสิ
ไหนบอกปาน
นู่นไงโปรดปาน
ว่าบ้านแกสีค่ะ
<laughs> ถาม ถามดิเดินไปถามวิ่งไปถามแม่โปรดปรานดิ <laughs> เดอะแก๊งเพื่อนเขา วุ่นวายดีแท้
ต้องเทียนน้ำในห้องน้ำนี่แหละ
เดอะแก๊งเพื่อน <laughs> ไปถามแม่โปรดปรานเร็วๆ สวัสดีด้วย สวัสดีด้วย เล่นอยู่ เรียกพี่ปอเหรอ
น้องอ่างเปาชั้นป หนึ่งผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
เด็กๆเขาเลิกเรียนนะคะตอนนี้เด็กๆเลิกเรียน
น้องอ่างเปา ชั้นป หนึ่งผู้ปกครองมารับแล้วค่ะ
พี่ๆเริ่มมาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันละ พี่เน่ห้านาทีนะลูก ห้านาทีนะคะ โอเค โอ้ย ว้าว ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ โอ้โหเหงื่อออกแล้ว
น้องไข่มุกผู้ปกครองมารับแล้ว
นักกีฬา นักกีฬาตัวน้อย
น้องไข่มุกผู้ปกครองมารับแล้ว
เฮ้ย ว้าว เป็นยังไงคะถึงไหมคะกระโดดสิ เฮ้ยอ่านิดเดียวไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฝึกใหม่
มาม่า อัน อันนี้ก็คือสวิตช์เกม
สวิตช์เกมเลยเหรอเอาทำยังไงปึ๊บ
ไม่แตก ไม่แตกแล้ว
เอา ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ทำอย่างนั้นเลยเหรอ
มาม่าขาดูนะ
เออ
อันนี้คือต้องที่ผิดอันนี้คือ
เออ
คือต้องที่ถูกอันนี้คือต้องที่ผิด
เออ อ่า
ดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห กระโดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ กระโดดสูงเลยเหรอลูก โอเค
มาม่าไม่ต้องขอไปออกกำลังกายแขนก่อนนะคะ
ออกกำลังกายแขนนะคะ นี่เขาชอบเล่นอันนี้เล่นอันนี้บ่อยมากเวลาเล่นนะคะ ชอบมาก
ไปหาไปแล้วจะไปแล้วแล้วจะไปเที่ยวรองเท้าตรงนั้นอ่ะ
เออ อ่า อ่าเล่นอันนี้แล้วก็กลับแล้วยุงมาแล้วลูก
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ โอเค อ่ะมา อ่ะมายังไงต่อ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงต่อ นี่คือการแสดงลิงนะคะเพราะว่าลิงเขาจะแสดงโหนราวนะคะ โอ้โห ว้าวเอาปล่อยมือ ปล่อยมือทางนู้น เฮ้ยนิดเดียวเดี๋ยวก็ทำได้แล้วลูก อ่ะ โอเคอ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อยปะเดี๋ยวเรา
บอกกดไลค์บอกกดแชร์กดติดตามพี่เราเน่ๆนะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะบ๊ายบาย
ปิดแล้ว
โอเค ไป แล้วเป็นยังไงคะ
แล้วรู้สึกผอมลงอ่ะ
จริงเหรอออกกำลังกายแล้วมันจะผอมลงเลยเหรอ
ผอมและ
เอ อแค่สุขภาพดีก็พอแล้วไหมลูก
ใช่
ใช่ไหมแค่สุขภาพดีก็พอเนาะ
ใช่
แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ต้องถึงกับผอมหรอก
ใช่
ให้เราสุขภาพดีก็พอ
โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ให้เนเน่ด้วยนะคะ